สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์โอม ชาแนล นะคะ ช่วงบ่ายนะคะ ก็มี เอฟ ซี นะคะมา เก็บภาพนะคะ มากราบไหว้ขอพรนะคะ ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนคราชนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ตัวยงรู้ได้นะคะว่ามี นางรำนะคะ รำเต็มพื้นที่นะคะ ในช่วงเวลาเย็นเนาะ
น่าฮักเนาะ ค่ะ เอ้าจริงถ้าใส่เหมือนกันเห็นไหมผ้าถุงก็ยังคล้ายกัน ใช่เสียใช่เออนั่นแหละ
ก็เป็นภาพบรรยากาศช่วงบ่ายนะคะ เอฟ ซี ก็แวะมากราบไหว้นะคะขอพรนะเนาะ
โอ้โหกล้องเราก็สวยนะ
วันนี้
อ่ะมิวมิว
คุณแม่ก็เอ่อ
มิวตั้งกล้องตรงนั้นหนู เดี๋ยวเจ้าฝานมะม่วงให้ เอฟ ซี
ลองนะคะมะม่วงนะคะ
ถ่ายตั้งเลย
มะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ คุณแม่ก็อยู่อุตรดิตถ์เนาะ
อยู่อุตรดิตถ์จ้ะแต่ไม่ค่อยได้กินกับเขาหรอก นานแล้ว
นานๆที กินเบาๆนะคะ คุณแม่
กลัวท้องเสียไป
ใช่
มา
แต่คิดว่ามันคงไม่เสียหรอก
มาพี่มา เรียกพี่บอกเรียกพี่เนาะ
ใช่ ได้
แต่เรียกพี่ได้เนาะ
ได้
จ้ะ
อายุเท่าไหร่
สี่สิบหกค่ะ
อืม
เนาะได้เนาะ
ได้อยู่
จ้ะ
หกสิบ
โอ้โห
หกสิบโอ้อยากเรียกพี่นะ
จ้ะ
พี่แอน
เออมามาบัง
เดี๋ยว
ป้าไทยบ้าน
บังไหมบังไหมบังไหม
มาที่บ้านห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
บังไหม บังไหม
ไม่บัง
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
โอเค
เข้าหกสิบเอ็ดปี
แต่ <laughs> คุณแม่หน้าเด็กมากเลยนะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะที่ชม
ไม่ค่ะ <laughs> คุณแม่ค่ะ
แต่แอนก็หน้าเด็กนะ
น่าเห็นไหมอื
พี่แอนเท่าไหร่นะสี่สิบหก
ม สี่สิบหกแล้ว
นะ
อ่ะพี่ จ้ะชิมเลยมีมีสองแบบ
อันอันไหนจะหวานมากกว่ากันอันนี้หวานมากเนาะ
ใช่
หวาน
อันนี้อันนี้เป็นน้ำเชื่อมเนาะ
ค่ะอัน ค่ะ เพราะว่ามันเป็นมะม่วงน้ำปลาหวาน
อันนั้น ก็หวาน อันนี้แบบบ้านเราแบบบ้านเราอันนี้
เมื่อก่อนเมื่อก่อน เมื่อก่อนที่บ้านเขาเคยทำกินลูกชายชอบทำ
อืม
ใส่น้ำตาล
ก็จะซอยหอมใหญ่ๆซอยหอมแดงใส่
ค่ะ
ซอยหอมแดง
แล้วก็ปลาร้าเป็นตัวตัวนะ
อืม
หอมแดงพวกหนูกินหมดเลยค่ะ
โอ้วันนี้ทำไมไม่มีปลาร้า
ปลาร้าเป็นตัวตัว
เออ
ลุงบอกน้ำปลาหวาน
โอ้พ่อกวาไม่กิ้นเพราะเห็นเป็นคนอุตรดิตถ์ไม่ใช่คนอีสาน
โอ
ก็เลยไม่ได้ใส่ปลาร้าใส่น้ำปลา
โอ้
แต่คนที่ทางเหนือรู้สึกเขาจะใส่ปลาร้านะ
อื ม
อืม
ใช่อีสานต้องใส่ปลาร้า ปลาหวานใส่ปลาร้าด้วยนะนิดหนึ่ง
ที่ที่บ้านเขาก็ใส่นะ บางคนก็ใส่กะปิบาง
จ้ะ
ใส่ปลาร้าใส่กะปิ
คนก็ใส่ปลาร้า
แล้วแต่คนชอบ
แต่บ้านป้าที่บ้านอะ
อืมใส่กะปิด้วย
กำแพงเพชรอะกะปิ
กะปิเออบางคนก็ใส่กะปิบางคนก็ใส่ปลาร้า
อืม
เคี่ยวให้มันแบบกุ้งแห้งหน่อยนึงเคี่ยว
ใช่ เออ
อืม
เออ เออ
เออ
กะปิกุ้งแห้ง
สารพัด
อืม
ใส่ อร่อย
อืม
ลูกชายที่นี่ทำใส่ รสดีใส่ชูรส บอกไม่เคยกิน
อืม
จริงอ่ะโอ้ไม่เคยกินอ่ะ ส่วนมากไม่ใส่พวกนั้นนะเนาะเพราะอย่างนี้ก็
อืม เราช่องใหญ่แล้วกินให้สุภาพ
อืมอีกคำสิคะ สุภาพขอแบบ
ช่องใหญ่แล้วจะแสนซับแล้วค่ะ
โอ
ขอแบ้บ
ขอให้
สุภาพ
เออ
เอฟ ซีทั่ว
สุภาพนะคะ
สุภาพหน่อยนะ
โลกก็ดูอยู่
ให้เห็นลิ้นไก่เลยเด้อ
เออ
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 แอนบอกแอนก็โสด
สำรวมนะ อย่าออกตัวแรง เบาๆ ไม่ค่อยเลยนะ
สี่สิบเท่าไหร่นะ
สี่สิบหก
อ๋อเนี่ย แก่กว่าลูกชายคนคนที่สอง
อ้าว ไม่เป็นไร
เอ๋
ก็คนที่สองอายุสี่ อายุสามสิบเก้า
อ
เข้าสี่สิบื
ม
เดี๋ยวเพื่อนก็จะมาอยู่ใกล้ๆเราแล้วนะ
อืม
อืม
เนี่ย เออ
ไม่
สู้ไปก่อน
ไม่เป็นไร
เออ
ขอพรให้แข็งแรงอยู่นี่ทำงานต่อ
อืม
<laughs>
อืม เราก็จะมีเพื่อนบ้าน
ค่ะ
รู้ไหม เอฟ ซี จะมาอยู่ที่นี่เยอะมาก
อืม
อืม
จะมาอยู่ใกล้ๆองค์ปู่
เป็นแบบหมู่บ้านเลยใช่ไหมหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเลย
เป็นแบบหมู่บ้านเลย
หมู่บ้าน
ใช่
เห็นเขาบอกว่าหมู่บ้านมาดาม
อื
เขาเขาเขา
<laughs>
ม
ตั้งชื่อแล้วนี่
อ๋อ
เหรอ อืม
แต่ของเราออกมานิดนึง
แล้ว
อืม
อืม
เราก็จะไปมาหาสู่ได้
วันหลังต้องขี่รถไปดู
เผื่อว่าใช่
ต้องขี่รถเข้าไปดูด้วย
เผื่อว่าเรามีผลิตผลเยอะ
ผลิตผล
มะม่วงอะไรเงี้ย
อืม
หลังบ้านอะไรเงี้ยเราก็
ผลิตผล
อืม
ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์นะผลิตผลผลไม้
ผลิตผล ก็นั่นแหละก็ผลิตผล
อืม
เราก็เก็บไปเผื่อเนาะอ่า เอฟ ซี นี่เนี่ย ลุงป้าช่างใหญ่นำมาฝากเนี่ย
อืม
ครับเผื่อ
ไปแม่บ้านเขียวได้ไหมโอ้เมา
เผื่อหมู่บ้านเพิ่นเปิดเปิดปลูกต้นอะไรด้วยเนาะ
แล้วเขาก็ให้เรามากินอีก
เออ อ่ะเพิ่นก็เอามาให้เรากิน อันนี้แผนอนาคต
วางแผนไว้แล้วนะคะพี่แอน
แต่ไม่เห็นภาพจริงนะ เห็นภาพจริงนะเนาะ
อืม
เออ
นี่ในเพียนปลูกผัก
ฮะ
ได้กินไหม
ได้กินไหม
แอนแอนได้กินไหม
ถามพี่อะได้กินไหม
ตัวเองทำแตงกวา
ใครบอก แตงกวาไหนกินอยู่ น้ำตา
เหรอ มันร้อนเหรอ
อ่ะ
มันร้อน
มันแบบไม่สมบูรณ์ใช่ไหม
อืม
ไม่สมบูรณ์
มันไม่ร้อน
ไม่ค่อย
ใช่
แม่ดาก็มีปลูกผัก
อ่า
แต่มันอยู่ในสวนผัก
ไม่ได้ปลูกเป็น
ตั้งแต่มาอยู่นี่สวย
แต่แต่ถ้าแต่ปลูกในกระถางงามงาม ปลูกในนั้นไม่มีปุ๋ย <laughs> ผิดสูตร
ปุ๋ยไม่พอ
นวด
อ๋ออร่อย
ผัก ที่ ที่
ที่ที่เยอรมันใช่ไหมคะ
ใช่แต่ผักเอ่อผักกาดดอง
โอ
พันธุ์ดอ้กต้นใหญ่ๆเลยไกล
อ๋อ
มี มีเห็ดอะไรเก็บไหมแถวเยอรมันเห็ดเห็ดมีเห็ดอะไรบ้าง
เยอะแยะแต่เก็บไม่เป็น เยอะแยะแต่เก็บไม่เป็น
อืม
ตั้งใจไปเก็บ
เห็ดผึ้งเห็ดอะไรงี้มีไหมคะ
มี
เห็ดละโงก
ใช่มี
โอ
มี
้
มีเขาเขาเขาเก็บ
อุ้ยมีเห็ดละโงกด้วย เอฟ ซี
เขาไอ้ที่ดอกใหญ่ๆนะ
เมืองนอก โอ้โห
มันเป็นพื้นดินเหมือนกันก็เห็นเหมือนกันนั่นแหละ
เหรอ เห็ดฟางมีไหมคะ
เพื่อนน่ะไปเก็บ
นางฟ้า
มันจะมีแบบเห็ดป่าแบบ
ใครชื่อฟ้า
เห็ดป่าใน
นี้ใช่ไหมคะ
ใครชื่อฟ้าดำดงเหรอ
ป่า เขาเขาไปเก็บกันในป่ามาก
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเห็ด
แล้วที่นั่นมีกี่ฤดูคะที่เยอรมัน เหมือนเราเลย
เต็มเต็ม
ฝนหนาวร้อน
ใช่
อืม ร้อนสุด
โอ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ร้อนกว่าเมื่อก่อนนะ เข้าไปเกือบเกือบสี่สิบเหมือนกัน
โอ้โห
แล้วใช่
โอ้เป็นเหมือนกับบ้านเราเลยเหมือนกันเลย
แต่ที่นู่นร้อนร้อนแบบไม่ดีอะร้อนอบอ้าว
อืม ร้อนอบอ้าว
อืม
แต่เมื่อก่อนโอ้ก่อนโอเคอยู่เมื่อก่อนไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ค่ะ
ร้อนแต่ไม่ค่อยร้อนมากเหมือนร้อน
เดี๋ยวนี้โลกมัน
อบอ้าวเงี้ย ใช่มัน
แต่แต่ค่าค่าค่าเงินเขาเยอะไหม
มัน
ค่าเงินเนื้อถ้าเป็นตีเป็นเงินไทยก็โอเคอยู่
เยอะไหมคะ เขาชี้เขาเขาเป็นอะไรคะเป็น
ค่ะ
ยูโร
ยูโร
ยูโร เอฟ ซี
เนี่ยเหมือนที่ยูโรเลย
ยูโรแพงเลยนะ
ยูโร
เออเหมือนพี่ยูโรเลยอ่ะ
อืม
พี่ดาเศรษฐีด้วย <laughs> นั่นนะ
ที่ตาเศรษฐี
ใช่ค่ะเนาะแล้วก็โอ้โทษนะคะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
บุญช่วย
คุณพี่บุญช่วยนะคะ
จ้ะแต่ไม่ไม่ไม่ได้ทำยูทูบกับเขา
อืมเปิดเปิดร้านนวด
มีอย่างเดียวตามอย่างเดียว
คอมเมนต์มาก็
อยู่ที่เยอรมัน
บุญช่วยเหมือนกันเหรอ
ค่ะ
อืมเหมือนพี่ยูโร
บุญช่วย แต่จะเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาไทยก็จะพิมพ์ตาม
อืมพี่บุญช่วย โอ้
ก็ส่วนมากก็
ชื่อ
เออเขียนตามมาว่าบุญช่วยนะ
อ๋อ
อืม
เพิ่นชื่อบุญ
บุญ
บุญ
ช่วย
บุญนี่ก็คือมีบุญตั้งแต่เกิด อ่าแล้วช่วยบุญมาหนุนนำมาช่วยเกื้อกูลให้เป็นมหาเศรษฐี อืม
สาธุสาธุ
นะ ไม่คนทำงานเมืองนอกเนาะยิ่งมีวิชาแบบนวดอะไรเนี่ยโห จริงนะพี่ยูโรบอกว่าเยอะมากนะหนึ่งวันน่ะ
ค่ะ อืม
โอ้โหเยาไม่น่าละพี่ยูโรถึงเนาะ อืม
พี่ยูโรเข้ามาส่งเสริม
เปิดดูบางทีถ้าไม่มีงานทำเนี่ยก็นั่ง นั่งดู
นั่งดูยูทูบ
นั่งไลฟ์
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ ลูกค้า
แสดงว่า
ขาดอะไรไม่ได้เลยดูอย่างเดียวยิ่งดูต้องไปดูตอนเลิกงาน
แสดงว่าลูกค้าเข้าเยอะ ค่ะ
มัน
อืม
อันนี้คือร้านตัวเองใช่ไหม
อ๋อ
แม่บุญช่วยเปิดร้านตัวเองนะคะ
แอบแอบ
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้า พระแม่ปุ๊ไปอ่ะไปกับคนที่เปิดร้านอย่างเงี้ย
อืม
เออเนาะ
ยาก
เออเข้ายาก
ยาก
อ๋อ
ไม่งั้นเขาก็เอาไปกันเยอะแยะ
เยอรมันเนาะ
เยอรมันต้องหาคู่ครองนะคะถึงจะเข้าได้
เนาะ อ
ไม่เป็นไรแม่ไม่มีปัญหาแม่อยากหาอยู่แล้ว
ื ม อืม
ผู้กองก็ต้องเรียนภาษาต้อง
อืม
แต่แอนจะไปก็ต้องหาคู่ก่อน
ไม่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 ดูปาก ไม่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 
ฮะ ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ไม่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 
ไม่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 พี่แอน
ทำนงบอกว่าให้อยู่
<laughs> โอเคค่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
ไม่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 